เนี่ยลูก ฮอดบ้านแล้วบ่ คนที่จบรามคำแหง รามคำแหง แล้วก็จุฬา จุฬา ม.ธรรมศาสตร์ แล้วกูจำบ่ได้แล้ว นนทบุรี มท. ครับ ยืนเสมอกันหมดครับ ท่อกันหมดครับ เข้าใจไหมพ่อใหญ่ เจ้าอย่ามั่ว เข้าใจไหม นี่ประเทศไทยในมื้อนี้เนี่ย เจ้าอย่ามั่ว เจ้ารู้จักเขาเจ้าบ่ บ่รู้จักกันบ่ เออ นั่นล่ะ อย่ามั่วกับซุมข่อย มันเป็นหน่อยๆ คนนี่เนี่ย แบกออกพุ้นน่ะ เออ จบ ป.ตรีนี่แหละครับ จบ ป.ตรีนี่แหละ เขาบักอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ เขาบักหลายคนสอนมาละ เออ บริหารซอยกัน เออ แล้วเจ้าของวัดอยู่พี้ นี่บ้านมึงนี่ เห็นหรือยังเพื่อน บ้านโกยนี่ นั่นละ กูวงกลมไว้แล้วละ เบิ่งหน้ามันโลด อย่ามั่วครับ ไปแท้แล้วก็จะไป กูลงรามคำแหงก็ได้นี่ มึงจำไว้นะ บักลูกเขยพ่อใหญ่พัววัดโสหะ แม้กระทั่งบักทิดคำใสพ่อผาง